พาไปดูนะคะเรื่องของการเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ที่ชุดสืบสวนภาคเก้าค่ะได้คุมพื้นที่หาดใหญ่สืบสวนหาข่าวรถคาร์บอมที่อาจจะถูกนำมาก่อเหตุในพื้นที่ค่ะ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าส่งทีมสืบสวนสามชุดนะคะลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เพื่อร่วมกับตำรวจสภ.หาดใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงออกสืบสวนหาข่าวรถต้องสงสัยค่ะที่มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังและก็อาจจะถูกนำมาใช้ก่อเหตุในช่วงนี้หลังมีรายงานว่ามีรถคาร์บอมประกอบเสร็จแล้วหนึ่งคันค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะรถเก๋ง Honda รุ่น Accord สีดำหมายเลขทะเบียนวแหวนทอสันฐานหนึ่งห้าหกสามกรุงเทพซึ่งมีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษรวมทั้งกระแสข่าวที่อาจถูกนำไปก่อเหตุในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเจ้าหน้าที่จะฝังตัวและเฝ้าสังเกตการตามพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการยกระดับมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยอำเภอหาดใหญ่ในระดับสูงสุดมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดสามชั้นทั้งพื้นที่รอบนอกพื้นที่ชั้นในและย่านเศรษฐกิจการค้าใจกลางเมืองหาดใหญ่รวมถึงพื้นที่เสี่ยงอื่นๆค่ะที่มีการสั่งให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษเช่นพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอเทพาจังหวัดสงขลากับอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเนื่องจากในวันนี้ตรงกับวันสถาปนาขบวนการพูโล สิบสอง ตุลาคมซึ่งอาจจะมีการก่อเหตุความไม่สงบเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เช่นวันสถาปนากองกำลังติดอาวุธ บี อาร์ เอ็น สิบ ตุลาคมวันสถาปนาขบวนการพูโล สิบสอง ตุลาคมและเหตุการณ์ตากใบ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ